รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการอาหารปลอดภัย ใส่ใจเมนูสุขภาพ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิด และมอบประกาศนียบัตร โครงการยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมสุขภาพพัฒนาการในเด็กปฐมวัย นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมพิธีเปิด โครงการนิเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง เทศบาลเมืองป่าตอง จัดประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตองสมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง กล่าวต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินเชิงประจักษ์เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนกระบวนทัศน์ใหม่ ประจำปี 2566 รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นสักขีพยานการประชุม เพื่อเลือกกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนบ้านกะหลิม วันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2566 เวลา 13:30 น.ที่ลานอเนกประสงค์ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 1 นางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการอาหารปลอดภัย ใส่ใจเมนูสุขภาพ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมในพิธีเปิด สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ ให้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโภชนาการที่ดี และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ รวมถึงให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและดูแลอาหาร ให้มีความสะอาด ปลูกฝังให้เด็กในระดับปฐมวัย รู้จักเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งยังส่งเสริมให้ผู้ปกครอง สามารถจัดทำเมนูสุขภาพสำหรับบุตรหลานได้อย่างน้อย1เมนู โดยมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 1 อายุระหว่าง 5-6 ปี และตัวแทนผู้ปกครองเข้าร่วมโครงการ
ปัจจุบันการสื่อสารและอิทธิพลของการโฆษณาได้ส่งผลต่อวัฒนธรรมการกินอาหารของคนไทย เปลี่ยนจากการปรุงอาหารที่บ้านไปพึ่งอาหารนอกบ้านมากขึ้น อาหารปรุงสำเร็จ และอาหารพร้อมกินมากขึ้น
วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิด และมอบประกาศนียบัตร โครงการยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ด้านการส่งเสริมสุขภาพพัฒนาการในเด็กปฐมวัย โดยมีนายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และบุคลากรทางการศึกษา ในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดและร่วมอบรม สำหรับโครงการดังกล่าว จัดโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ มีความเข้าใจ การดูแลเด็กซึ่งอยู่ในช่วงปฐมวัย และเพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถประเมินพัฒนาการที่สมวัยของเด็กได้อย่างเหมาะสม โดยการอบรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนางสาวจุฑามาศคุ้มบ้าน Mother and Child Development Advisor เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ ภาวะสมาธิสั้น และการบกพร่องทางการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย และในหัวข้อ การใช้เครื่องมือในการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็ก และในภาคปฏิบัติได้รับเกียรติจากนางเพลินพรกาญจนะ และนางสาวจิตติมาแก้วนาบอน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รวมถึงนางสาวศิรธีฉัตรอุบล นักจิตวิทยาพัฒนาการ เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่อง การใช้เครื่องมือในการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็ก
เติบโตมาแล้วเรามีงบประมาณแล้ว เรามาสร้างคนสร้างชาติ โดยถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์ต่างๆสู่เด็ก
วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดโครงการนิเทศเพื่อการพัฒนาการศึกษา ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตองประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 การฝึกอบรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการที่เชื่อมโยงบริบทท้องถิ่น และพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โดยมีนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดและร่วมอบรม สำหรับโครงการดังกล่าว จัดโดยสำนักการศึกษา เทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ มีความเข้าใจ ในกระบวนการนิเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ตลอดจนพัฒนาและส่งเสริมให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย อีกทั้งยังสามารถนำไปเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนได้อีกด้วย
มีทุก วิชาชีพที่ว่ากระสับกระส่ายในป่าตองมันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นก็เลยข้อหนึ่งลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกหลานที่ต้องไปเรียนอยู่ในเมือง
วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ ประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 โดยมีนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง พนักงาน เจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับการประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องญัตติขอความเห็นชอบ ร่างเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 วาระที่ 2 และวาระที่ 3 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 14 เสียง และไม่เห็นชอบ 2 เสียง งดออกเสียง 1 เสียง ระเบียบวาระที่ 7 เรื่องญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2566 กรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน โครงการปรับปรุงกำแพงกันดิน และรางระบายน้ำ ถนนหมื่นเงิน เป็นเงิน 8,500,000 บาท ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 16 เสียง งดออกเสียง 1 เสียง ระเบียบวาระที่ 8 เรื่องญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพ.ศ. 2566 กรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน โครงการปรับปรุงผิวจราจร พร้อมทางเท้าถนนราชประชานุเคราะห์ เป็นเงิน 12,780,000 บาท ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 16 เสียง งดออกเสียง 1 เสียง ระเบียบวาระที่ 10 เรื่องญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพ.ศ. 2566 กรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน โครงการพัฒนาศักยภาพด้านความปลอดภัย บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ในเส้นทางเลียบหาดป่าตอง ระยะที่ 2 เป็นเงิน 11,856,000 บาท ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 15 เสียง งดออกเสียง 1 เสียง และระเบียบวาระที่ 20 เรื่องญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพ.ศ. 2566 กรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน โครงการกระดานอัจฉริยะสำหรับเด็กนักเรียน โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น เป็นเงิน 3,465,600 บาท ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 14 เสียง งดออกเสียง 1 เสียง
ครับลำดับต่อไประเบียบวาระที่2นะครับเรื่องญัตติขอความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ในวาระที่2และวาระที่3
วันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง กล่าวต้อนรับ นายชำนาญวิทย์ศรีสุพล ประธานคณะกรรมการตรวจประเมินเชิงประจักษ์ เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนกระบวนทัศน์ใหม่ ประจำปี 2566 และคณะ ในโอกาสเข้ามารับฟังข้อมูลสำหรับใช้ในการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนกระบวนทัศน์ใหม่ ประจำปี 2566 ของเทศบาลเมืองป่าตอง โดยมีนายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับและให้ข้อมูลในการประเมินดังกล่าว
และเพิ่มพื้นที่ท่องเที่ยวให้กับเมืองป่าตอง เพื่อให้ฝรั่งก็ได้ดึงฝรั่งก็อยู่อีกคืนสองคืน เพื่อมีการกระจายรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชน ตอนนี้ก็อีกแปลงหนึ่งเขาก็ยึดคืนมาแล้ว ผมก็จะขอทำเรื่องขอมาเป็นปอก
วันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา ที่โรงเรียนบ้านกะหลิม นายวีรศักดิ์ขมิ้นทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมเป็นสักขีพยานการประชุม เพื่อเลือกกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนบ้านกะหลิม โดยมีประชาชนในพื้นที่ชุมชนบ้านกะหลิม ร่วมประชุมและลงคะแนนเลือกตั้ง สำหรับการประชุมเพื่อเลือกกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนบ้านกะหลิมในครั้งนี้ ผู้ชนะการเลือกตั้ง จากการลงคะแนนของสมาชิกในชุมชน จำนวน 9 คน โดยคณะกรรมการชุมชนบ้านกะหลิมทั้ง 9 คน ต้องจัดประชุมเลือกประธานชุมชน และตำแหน่งต่างๆต่อไป
สวัสดีค่ะ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3 4 5